สำหรับพิธีกรรมเริ่มต้นด้วยนาคยุวธรรมทายาทได้นำคณะเจ้าภาพผู้สนับสนุนโครงการ พร้อมด้วยคณะผู้ปกครอง และสาธุชนประกอบพิธีเวียนประทักษิณรอบอุโบสถวัดพระธรรมกายลอนดอน 3 รอบ ซึ่งบรรยากาศภายในพิธีกรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีวันทาเจดีย์และพิธีวันทาพระประธาน ด้วยความศรัทธาอย่างสงบเสงี่ยมสง่างาม จากนั้นนาคยุวธรรมทายาทได้ประกอบพิธีขอขมาพ่อแม่และผู้ปกครอง ในสิ่งที่เคยทำผิดพลาด ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ เพื่อขออโหสิกรรม เพื่อความบริสุทธิ์ก่อนเข้าพิธีบรรพชา ทั้งยังได้รับผ้าไตรจากผู้ปกครอง และในปีนี้มีนาคยุวธรรมทายาทได้รับมอบผ้าไตรคุณธรรมจากกัลยาณมิตรนิตย์จัดแจ้ง ได้แก่นาคยุวธรรมทายาทภีรภัทร อภิโชคดิลก ต่อมาเป็นพิธีบรรพชา โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาภาสกร ปิโยภาโส เปรียญธรรม 9 ประโยค เจ้าอาวาสวัดพระศรีสรรเพชญ UK รองประธานองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ เป็นพระอุปัชฌาย์โดยผู้แทนนาคยุวธรรมทายาทได้ถวายพานพุ่มและพานดอกไม้ธูปเทียนแพสักการะแด่พระอุปัชฌาย์ทั้งยังได้กล่าวคำขอบรรพชาต่อหน้าพระอุปัชฌาย์และคณะสงฆ์ในการนี้พระอุปัชฌาย์ได้กล่าวสอนให้พิจารณามูลกรรมฐาน ทั้งอนุโลมและปฏิโลม ก่อนที่จะได้คล้องอังสะแก่นาคยุวธรรมทายาทเมื่อนาคยุวธรรมทายาทได้ครองจีวรอันเป็นธงชัยของพระอรหันต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้กล่าวคำขอสรณคมและศีลต่อพระอุปัชฌาย์เมื่อพระอุปัชฌาย์ให้ศีล10แล้ว ก็ได้เมตตาขยายความพิธีกรรม การขอบรรพชาให้ท่านผู้ปกครองได้รับทราบโดยละเอียด อีกทั้งยังได้เมตตาให้นิสัยแก่สามเณรยุวธรรมทายาทจากนั้นสามเณรยุวธรรมทายาทได้น้อมจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระอุปัชฌาย์ค่ะ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกหลังจากที่มีพิธีพัทธสีมา ประดิษฐานลูกนิมิตมหาสมบัติ สถาปนาอุโบสถวัดพระธรรมกายลอนดอน เมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งโครงการบรรพชาสามเณรยุวธรรมทายาทในครั้งนี้ จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่จะสร้างศาสนทายาทในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเพื่อน้อมบูชาธรรม 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโยด้วยค่ะ